สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูออฟอีกครั้งนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ ให้นักเรียนนำหนังสือเรื่อง การอ่านและเขียนภาษาไทยเล่มที่1นะคะ เป็นแบบฝึกทักษะเล่มสีเขียวนี้ขึ้นมานะคะ และเราจะมาเปิดกันทำหน้าถัดไปเลยนะคะ เด็กๆเปิดมาที่หน้า7ค่ะ ในหน้า7นี้นักเรียนจะเจอพี่มดอยู่1ตัวนะคะ พี่มดคนนี้เป็นพี่มดที่ขยันมากเลย เพราะพี่มดถืออะไรอยู่คะ ถือหนังสืออยู่นั่นเอง นักเรียนมาดูเลยนะคะ พี่มดเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าให้นักเรียนอ่านแล้วคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ นักเรียนดูอันนี้เหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ได้ง่ายเนาะ ขั้นแรกนักเรียนต้องอ่านก่อน มอามา ลออาลา มาลา ทออาทา ยออายา ทายา ขออาขา ตออาตา ขาตา วออาวา จออาจา วาจา สออาสา ลออาลา สาลา ฝออาฝา กออากา ฝากา รออารา คออาคา ราคา รออารา ชออาชา ราชา มออามา นออานา มานา นักเรียนมาดูค่ะ ทีนี้วิธีการคัดนักเรียนดูเส้นบรรทัดนะ เส้นบรรทัดจะมีทั้งหมด5เส้นนะลูก ใน1บรรทัดนี้คุณครูจะให้คัดแค่3คำ นักเรียนตั้งใจฟังดีๆนะคะ ให้นักเรียนนะคะ คัดแค่3คำพอมาดูเส้นบรรทัดเนาะ มอม้า เริ่มจากข้างบน มองดูชัดๆเลยนะคะ เริ่มจากข้างบนนะ เขียนหัวลากลงมาจนแตะพื้นข้างล่างนะคะ ลากขึ้นไป ห้ามเลยเส้นบรรทัดนะคะ มอม้าเสร็จแล้วตามด้วยสระอานะคะ ต่อไปลอลิง หัววงกลมก่อน ตัวการเขียนภาษาไทยต้องเริ่มจากหัวก่อนนะคะ ลากขึ้นไปให้แตะพื้น แตะเพดานข้างบนเนาะ สระอา นักเรียนก็จะได้คำว่ามาลานะคะ บอกแล้วนะคะ 1บรรทัดให้เขียนกี่คำคะลูก 3คำ ต่อไปนะคะ เขียนคำว่าทายาก็ทออา ทา นะคะ ยออา ยา อีกคำหนึ่งค่ะ คำว่าขาตา ขออา ขา ตออา ตา ครบหรือยังคะลูก ใน1บรรทัด 3คำแล้วครบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคำต่อไปคำว่าวาจา นักเรียนจะขึ้นบรรทัดใหม่เลยให้ตรงกับข้างบนนะคะ ทุกครั้งในการเขียนภาษาไทยต้องเริ่มจากหัวก่อนนะ วอ อา วา จอ อา จา เสร็จแล้วก็คำต่อไปเรื่อยๆจนครบนะคะ ที่สำคัญเลยนักเรียนต้องฝึกออกเสียงในขณะที่เขียนไปด้วย หลังจากนั้นเมื่อเสร็จแล้วนักเรียนค่อยระบายสีตะกร้าผลไม้นี้ให้สวยงามนะคะ เมื่อเสร็จหน้าที่ 7 แล้วนะคะ เปิดมาหน้าที่ 8 จะเจอกับพี่กบนะคะ พี่กบช่างคิดก็จะบอกว่าช่วยกันคิดและเขียนคำจากภาพกันดีกว่า เมื่อนักเรียนเห็นภาพแล้วให้นึกถึงคำที่ใช้สระอาผสมนะคะ นักเรียนดูภาพนี้คืออะไรคะ กา นักเรียนสะกดคำว่ากาให้ครูฟังซิว่ามันมีตัวอะไรบ้าง เสียงดังๆเลยนะคะ เก่งมากค่ะ กอ อา กา นักเรียนก็เขียนเลยค่ะ ตรงกลางเลยนะคะ แน่นอนแล้วเขียนให้เต็มบรรทัดนะคะลูก กอ อา กา นักเรียนไม่ต้องรีบนะคะ เขียนช้าๆ ขอให้เต็มบรรทัด แตะบนหลังคานี่นะคะ เส้นนี้ข้างบนครูอ๊อฟเรียกเป็นหลังคาเนาะ เส้นล่างเป็นพื้นนะคะ แตะให้เรียบร้อยนะ อย่าให้เกิน อย่าให้ทะลุข้างบน อย่าให้ทะลุข้างล่างนะคะ ตัวหนังสือจะได้น่าอ่าน นักเรียนมาดูค่ะ ถ้านักเรียนเห็นภาพนี้ นักเรียนจะสะกดว่าอะไรดี มันคือภาพอะไรลูก ฝา เนาะ นักเรียนสะกดฝออาฝาให้ครูฟังสิ ฝอ ฝอฝาเขียนยังไงคะ อย่างนี้ หางยาวขึ้นไป แล้วก็สระอา อ่านค่ะ ฝออา ฝา ต่อไปค่ะ ภาพคุณตา ก็เขียนแค่ตออา ตา นะคะ ตอ ช้าๆนะลูก จับดินสอแน่นๆนะคะ แล้วค่อยๆเขียนเนาะ ให้เต็มบรรทัด แตะเพดาน แตะพื้นให้เรียบร้อย ตออาตา นะคะ อันนี้นักเรียนเคยเห็นไหมนี่ เรียกว่าอะไร นา เก่งมากค่ะ นา ตัวอะไรมั้งคะ นอ นอหนู กะสระอา ก็จะเป็นคำว่า นอ อา นา แค่นี้นักเรียนก็จะเสร็จแล้วในหน้าที่ 8 นะคะ เมื่อนักเรียนเขียนคำพวกนี้เสร็จแล้วให้ระบายสีให้สวยงาม วันนี้คุณครูอ๊อฟให้แค่2หน้านะคะ นักเรียนก็ตั้งใจเขียนนะคะ บังคับมือตัวเองให้ได้เนาะ ใจเย็นๆ ในขณะที่เขียนปากของเราก็พูดไปด้วยนะคะ จะได้เป็นการฝึกอ่านคำเหล่านี้ไปด้วย ฝึกอ่านทุกวัน อ่านเก่งแน่นอนค่ะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะ